สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โป๊แตก หนังคนละม้วน เพนกวินแฉสมศักดิ์ ย่องคุยในเรือนจำ ขอแค่แก้รัฐธรรมนูญไม่ต้องให้นายกลาออกได้ไหม โดยเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายหลังได้มีการอายัดตัว นายพริชชีวารักษ์หรือเพนกวิน นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง นายภาณุพงษ์จัดนอกหรือไม้ระยอง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัว สาม ผู้ต้องหาดังกล่าว มาที่สน.ประชาชื่น เพื่อส่งไปดำเนินคดีต่อตามหมายจับในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี พระนครศรีอยุธยา และอุบลราชธานีแต่ได้เกิดเหตุมวลชนที่เดินทางมารอที่หน้าสน.ประชาชื่น กดดันให้มีการปล่อยตัวรุ้งและเพนกวินที่ไม่ยอมรับการถูกอายัดตัว โดยระบุว่าหมายจับที่มีการอ้างถึงนั้นไม่มีผลทางกฎหมายเนื่องจากพวกตนได้มีการเดินทางไปรายงานตัวตามหมายจับเหล่านั้นแล้ว จากนั้นตำรวจได้มีการนำตัวไม้ที่มีอาการเป็นลมนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุชุลมุนมวลชนฮือล้อมรอบรถควบคุมตัว ขณะที่เพนกวินและรุ้งได้มีการใช้ไมค์กล่าวกับผู้ชุมนุมที่ปักหลักหน้าสน.ประชาชื่น โดยเพนกวินระบุว่า ระหว่างที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำ ได้พบกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญคือนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรม ซึ่งได้สอบถามตนว่าทำไมต้องให้นายกลาออกด้วย แค่แก้รัฐธรรมนูญได้ไหม และตนได้บอกกับนายสมศักดิ์ไปว่า ไม่เชื่อว่าจะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญได้จริง ตราบใดที่ยังมีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้กล่าวถึงกรณีที่มีภาพหลุด ว่าตนพบกลุ่มแกนนำคณะราษฎรภายในเรือนจำ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาว่า ตนเข้าไปภายหลังการตรวจเยี่ยมร่องรอยความเสียหาย บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จึงถือโอกาสเข้าไปเยี่ยมแกนนำที่ถูกหมายการชุมนุม และมีการสอบถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งก็เป็นไปตามอัตภาพ เพราะเป็นผู้ต้องหาต้องประพฤติตามกติกา และยืนยันว่าไม่ได้ไปเจรจาให้ยุติการชุมนุม และแกนนำไม่ได้ร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากทราบดีว่าตนไม่มีอำนาจ ทั้งนี้นายสมศักดิ์ระบุว่าแกนนำผู้ชุมนุมร้องขอหนังสือเรียนเนื่องจากห่วงการสอบ ซึ่งตนได้ประสานหน่วยวิชาการมหาวิทยาลัยนำหนังสือเรียนเข้ามาในห้องขัง ส่วนข้อกังวลที่มีการตัดผมและย้อมสี นายสมศักดิ์ระบุว่าเป็นความห่วงใยของเจ้าหน้าที่ซึ่งกรณีของนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งที่ถูกคุมขังอยู่ภายในทัณฑสถานหญิงกลางอยู่เพียงคนเดียว เจ้าหน้าที่จึงเป็นห่วงเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลา ประกอบกับที่นอนคับแคบต้องอยู่ สามสิบ คนต่อหนึ่งห้องขัง เกรงว่าอาจเกิดเชื้อรา เชื้อโรค รวมไปถึงอาบน้ำไม่สะดวก เนื่องจากมีเวลาจำกัด และเจ้าตัวก็เข้าใจ ใครที่ได้อ่านผลสำรวจของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตล่าสุด คงมีคำตอบว่า เพราะเหตุใด ม็อบคณะราษฎรที่ออกมาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงมีผู้เข้าร่วมชุมนุมอย่างล้นหลามทั่วประเทศ สวนดุสิตโพลได้สำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองจากกลุ่มตัวอย่าง ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา โดยพบว่า หกสิบสองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่าง ระบุว่าสาเหตุที่การชุมนุมมีมากขึ้นเพราะความไม่พอใจการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ ผลสำรวจความคิดเห็นของโดยสำนักโพลต่างๆ มักจะขัดกับความรู้สึกของประชาชน แต่ผลสำรวจของสวนดุสิตโพลในครั้งนี้ประเด็น ที่การชุมนุมของม็อบคณะราษฎรมีมากขึ้น เป็นผลสำรวจที่ตรงใจกับประชาชน แม้ข้อเรียกร้องของม็อบคณะราษฎรจะมีสามข้อหลัก แต่ข้อใหญ่สุดน่าจะเป็นประเด็นการขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออก ถ้าม็อบเด็กที่ลุกฮือกันทั่วประเทศ จะชูธงเรียกร้องเพียงข้อเดียว ขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออก การชุมนุมจะมีมวลมหาประชาชนเข้าร่วมชนิด มืดฟ้ามัวดิน และข้อเรียกร้องคงบรรลุเป้าหมายไปแล้ว ม็อบคนเสื้อเหลืองที่พึบพับกันขึ้นมา เพราะต้องการแสดงพลัง ปกป้องสถาบัน ไม่ได้มาช่วยประคองพลเอกประยุทธ์ให้อยู่ในอำนาจต่อ ถ้าปลุกระดมให้เข้ามาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ม็อบคนเสื้อเหลืองคงมีจำนวนเพียงหยิบมือ หรืออาจมีเพียงม็อบจัดตั้งของพวกที่ห้อยและโหนพลเอกประยุทธ์เพื่อตำแหน่งและผลประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้น แต่เพราะมีการมัดรวมกระแสรักชาติ ศาสนาและสถาบัน ควบไปกับพลเอกประยุทธ์ ม็อบคนเสื้อเหลืองจึงดูคึกคัก ความไม่พอใจการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ม็อบเด็กมีมวลชนทุกกลุ่มจำนวนมากเข้าร่วมนั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น หลังจากการเข้ารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีรอบสอง เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่เป็นความไม่พอใจที่ถูกสั่งสมมาตลอด หก ปี ของการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ เพราะไม่เคยมีผลงานเป็นรูปธรรม ไม่ได้แก้ปัญหาของประเทศไม่มีการปฏิรูปอะไรเลย ไม่ว่ากระบวนการยุติธรรม การเมืองหรือการปฏิรูปตำรวจ หลังจากการยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชาชนส่วนใหญ่ตั้งความหวังในตัวผู้นำกองทัพคนนี้ คิดจะเข้ามาปราบนักการเมืองชั่วร้าย จะปฏิรูปการเมือง จะผ่าตัดใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะกำจัดปัญหาคอร์รัปชันให้สิ้นซาก จะสร้างสังคมที่สงบสุข ประชาชนได้รับความเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรม คนไม่ดีจะต้องไม่มีที่ยืนในสังคม และปัญหาปากท้องจะต้องได้รับการแก้ไข ให้คนกินดีอยู่ดีขึ้น แต่ความหวังทั้งหลายทั้งปวงต้องสิ้นสลายจนแทบไม่เหลือศรัทธาใดๆ ให้พลเอกประยุทธ์ เพราะตลอด หก ปี มีแต่คำสัญญาลมๆแล้งๆ ปัญหาต่างๆถูกละเลย เศรษฐกิจทรุดหนักเข้าขั้นวิกฤตหนักกว่าเดิม นักการเมืองที่ทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย และเป็นข้ออ้างการยึดอำนาจ พลเอกประยุทธ์ถูกดึงเข้ามาร่วมรัฐบาล เพื่อสนับสนุนให้กลับเข้ามาสืบทอดอำนาจ ไม่มีการปฏิรูปการเมือง ไม่มีการปฏิรูปตำรวจ ทั้งที่มีร่างพรบตำรวจเสร็จเรียบร้อย แต่มีความพยายามประวิงเวลา ไม่นำเสนอเข้าสภา ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อน จนเชื่อกันว่าตราบใดที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ชาตินี้จะไม่มีการปฏิรูปตำรวจ เช่นเดียวกับปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งหนักขึ้น คดีนายบอส หรือวรยุทธ์ อยู่วิทยา ทายาทมหาเศรษฐีเครื่องดื่มกระทิงแดง ซึ่งผลการสอบสวนของนายวิชามหาคุณ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายกรณีคำสั่ง ไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ชี้ให้เห็นถึงการช่วยเหลือเศรษฐีให้พ้นผิด และเป็นโอกาส พลเอกประยุทธ์จะได้ปฏิรูปตำรวจและอัยการครั้งใหญ่ แต่จนบัดนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่ยอมเปิดเผยชื่อนายตำรวจและอัยการที่ร่วมกันเป่าคดีนายบอสให้สังคมรับรู้ และเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คงไม่กล้าเล่นงานตำรวจและอัยการที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด คนเสื้อเหลืองที่ออกมาแสดงพลังช่วงนี้ส่วนใหญ่ต้องการออกมาปกป้องสถาบัน ไม่ได้ลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องพลเอกประยุทธ์ เพราะในช่วงที่ยึดอำนาจ พลเอกประยุทธ์เคยประกาศเหมารวมว่าคนเสื้อเหลืองและคนเสื้อแดง สร้างความขัดแย้ง และทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์กำลังโหนกระแสคนเสื้อเหลืองที่ออกมาปกป้องสถาบัน เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ม็อบเด็กที่ลุกฮือทั่วประเทศกำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มที่ไม่พอใจ การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ และการถูกเด็กโห่ร้องตะโกนขับไล่ในวันนี้ เป็นผลผลิตจากการบริหารประเทศตลอด หก ปี ที่ประชาชนไม่สามารถจับต้องผลงานใดๆ ของพลเอกประยุทธ์ได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ สนุก ดอทคอม สยามรัฐ และผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ